สหรัฐโวยว่าถูกจีนเทหนี้ทิ้งนะคะ งานนี้จีนเองก็ออกมาบอกว่าสหรัฐคงต้องโทษตัวเองแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าโทษจีนก็คงจะไม่ได้นะคะ สหรัฐขาลงในเวลานี้ค่ะ การเงินการธนาคารกำลังมีปัญหารายวันเลยนะคะ จีนเองเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของสหรัฐ ก็จำเป็นที่จะต้องดูทางหนีทีไล่ให้ดีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จีนจะเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของสหรัฐนะคะ ก่อนที่จะยกตำแหน่งนี้ให้กับญี่ปุ่นไปก็ตามค่ะ จีนเองก็มีการประชุมพรรคเกิดขึ้นนะคะ ในสมัยที่ 3 ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ก็มีการจัดระเบียบในบ้านตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องการเงินการธนาคาร การค้าขายการเศรษฐกิจของจีนเนี่ยก็มีการวางระบบระเบียบได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคงแข็งแกร่งนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นปัจจัยที่จะมีผลกระทบต่อการเงินจีนนะคะ จีนเองก็จำเป็นที่จะต้องโบกมือลาไปก่อนละค่ะสหรัฐเองในเวลานี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงที่ธนาคารการเงินการธนาคารกำลังมีปัญหา เพราะว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ เพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อค่ะทำให้หลายฝ่ายนะคะ เอาใจช่วยสหรัฐค่ะว่าเลือกฝ่ายไหนนะคะ ระหว่างเงินเฟ้อกับแบงก์ล้มล่ะค่ะ จีนเองก็ออกมาเตือนตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะว่า ให้หาทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่ดอลลาร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยวนรูเบิลรูปี หรือว่าทองคำก็ยังดีกว่าดอลลาร์ในเวลานี้ล่ะค่ะ ล่าสุดก็เลยมีความเคลื่อนไหวของจีนเกิดขึ้นแล้วนะคะ เช้าวันนี้ทั้งสื่อ RT แล้วก็สื่อกบไทม์ก็รายงานค่ะ ว่าจีนลดการถือครองหนี้ของกระทรวงการคลังของสหรัฐเป็นเดือนที่ 6 ติดต่อกันแล้วนะคะ
ล่าสุดนี่ก็ต่ำสุดในรอบ 10 ปีเลยทีเดียวละค่ะ
ซึ่งสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั่นเองค่ะ แล้วก็การกระจายทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศของจีนในระยะยาวด้วยนะคะ ก็เลยทำให้จีนได้ปรับลดส่วนการถือครอง 34.1% ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา รวมทั้งลด 16.6% ในปี 2022 ที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ตามข้อมูลของสหรัฐนะคะ ก็ระบุค่ะว่าการถือครองหุ้นของปักกิ่งเนี่ยลดลงจีนยังคงเป็นผู้ถือหนี้ภาครัฐของสหรัฐนะคะที่เป็นต่างชาติมากเป็นอันดับ 2 รองจากญี่ปุ่นค่ะ ช่วง 6 เดือนหลังมานี้นะคะ ก็มีการลดการถือครองลงติดต่อกันค่ะ การลดลงดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางความพยายามของปักกิ่งในการที่จะกระจายพอร์ตลงทุน แล้วก็การลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมการใช้สกุลเงินหยวนบนเวทีโลกด้วยล่ะค่ะ จีนเองก็เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่นะคะ แสดงถึงความเชื่อมั่นที่ลดลงในภาคการเงินการธนาคารของสหรัฐในเวลานี้ค่ะ ขณะที่กำลังเผชิญปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของเพดานหนี้ที่ท่วมท้นค่ะ ความวุ่นวายในภาคของธนาคารตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ยังมีรายงานด้วยละค่ะว่าเฟดเองพิมพ์เงินออกมามากถึง 10 ล้านล้านบาทนะคะ ในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ เพื่อที่จะเอาไป อุดรอยรั่วภาคธนาคารที่กำลังล่มในเวลานี้นะคะ
จีนเองก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะว่าการที่พิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆตามอำเภอใจแบบนี้จะทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของดอลลาร์เนี่ยลดลงค่ะ
สหรัฐเองก็ต้องโทษตัวเองแล้วล่ะค่ะ ในเวลานี้ก็เป็นบทวิเคราะห์จากสื่อกบไทม์นะคะ ถึงเวลาที่ไบเดนจะต้องรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจสหรัฐ และก็นโยบายทางการเงินเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนทั่วโลกนะคะ ต่างประเทศเองก็มีแรงจูงใจน้อยลงค่ะ ในการที่จะเก็บพันธบัตรสหรัฐเอาไว้นะคะ ในขณะที่นายกคนใหม่นะคะกลับเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชม ถูกอกถูกใจกับนักลงทุนภาคเอกชนของสหรัฐนะคะ หลังจากมีการเปิดตัวไปได้เพียง1สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าท่านเองดูติดดินนะคะ แล้วก็อยู่บนความเป็นจริงที่เป็นไปได้ค่ะ ไม่ใช่ฟองสบู่แต่อย่างใดนะคะ